สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้ายิปซีทาโร่นะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงประจำเดือนกันยายนนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ คำพยากรณ์ดวงประจำเดือนเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ สำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดให้กับตนเองนะคะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ ไอ ดี ไลน์ขึ้นหน้าจอชัดเจนแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงของคนวันอังคารนะคะนะประจำเดือนกันยายนนะคะ ใครที่เป็นชาววันอังคารทั้งหลายนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามารับชมรับฟังกันได้นะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ หมอฟ้าก็ ฝากกดติดตามนะคะ กด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนั่นเองนะคะสำหรับคนวันอังคารนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยรวมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงินโชคลาภสุขภาพความรักนะคะนะ ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะ เรามาเริ่มต้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตั้งแต่ไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ เป็นไพ่เจ้าชะตานะคะ เจ้าชะตาได้ไพ่ราชินีดาบนะคะ เรียกว่าคนวันอังคารนะ เป็นคนที่เข้มแข็งอดทนนะคะนะ เป็นคนที่พูดจาตรง พูดจาแรงนะคะ เป็นคนที่เรียกว่าไม่กลัวใครนะคะ พร้อมบุกพร้อมลุยพร้อมสู้นะคะ กับปัญหากับอุปสรรคสิ่งต่างๆนะคะ ราชินีดาบนะ เรียกว่าเป็นหญิงเหล็กหญิงแกร่งนะคะนะ หรือว่าคนเก่งคนแกร่งนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเรียกว่าราชินีดาบขึ้นมานี่ไม่ว่าปัญหาอุปสรรคจะหนักหนาสาหัสแค่ไหนนะคะ เรียกว่าคนวันอังคารไม่ย่อท้อนะคะ รวมถึงคนวันอังคารเป็นคนที่เรียกว่าบางครั้งนะคะ เป็นคนที่พูดจาตรงพูดจาแรงนะคะ ตรงไปตรงมานะคะนะ ไม่ชอบเอารัดเอาเปรียบใครนะคะ เป็นคนที่เรียกว่าค่อนข้างจะรักความยุติธรรมเลยทีเดียวนะคะ ไพ่ใบต่อไปนะคะ เก้าไม้เท้า เก้าไม้เท้านะคะ ก็เรียกว่ากากากลัวๆเนาะในเดือนในเดือนนี้นะคะ จะไปต่อจะพอดีจะเอายังไงดีกับสถานการณ์กับสิ่งต่างๆที่เป็นอยู่นะคะ ถ้าใครที่มีงานประจำอยู่นะคะนะ เรียกว่าเอ่อ กอดรัดเอาไว้ให้แน่นเลยนะ ในช่วงนี้นะคะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนงาน อย่าเพิ่งย้ายงานนะคะ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ รวมถึงก้าวไม้เท้ายังบ่งบอกว่าหน้าที่การงานความรับผิดชอบบางครั้งนะคะ ในเดือนนี้เรียกว่าค่อนข้างจะเยอะค่อนข้างจะมากเลยทีเดียวนะคะนะ เรียกว่าปัญหาอุปสรรคสิ่งต่างๆ ก็จะมีเข้ามาสังเกตนะคะ ผู้ชายคนนี้เนาะจะใส่จะใส่เสื้อผ้าที่ดูเหมือนกับว่าเออขาดรุ่งริ่งด้วยนะเออนั่นก็หมายถึงในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ รวมถึงศีรษะของเขาโพกนะคะ โพกหัวนะคะนะ ก็หมายถึงว่าเขาพร้อมนะคะ เขาพร้อมที่จะสู้นะคะ พร้อมที่จะลุยนะคะนะ แต่บางครั้งมีบ้างความกังวลใจเกิดขึ้นนะคะ ไพ่ใบต่อไปนะคะ สิ่งที่คนวันอังคารคาดหวังนะ หกไม้หกไม้เท้านะคะ ก็เรียกว่าคาดหวังว่าสถานการณ์สิ่งต่างๆ จะเป็นไปในทิศทางที่ดีจะดีขึ้นนะคะนะหน้าที่การงานสิ่งต่างๆ สภาวะเศรษฐกิจสิ่งต่างๆ ในช่วงนี้นะคะ รวมถึงหกไม้เท้านะ ใครบางคนอาจจะกำลังรอคอยในเรื่องของงานอยู่หรือเปล่านะคะสำหรับคนที่ว่างงานตกงานนะ ก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีด้วยนะคะ ในเรื่องของงานเนอะหกไม้เท้าขึ้นมานะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ เด็กถือถ้วยช่วงนี้นะคะ คนวันอังคารจะทำอะไรตั้งสติใจเย็นรอบคอบนะคะนะ รวมถึงเด็กถือถ้วยขึ้นมานะคะ หมอฟ้าแนะนำว่าให้สวดมนต์นั่งสมาธินะคะนะ ถ้าถ้าจะทำบุญนะคะ ให้ทำบุญโดยการปล่อยปลาในตลาดสดนะคะ ไถ่ชีวิตโคกระบือนะ แต่ถ้าใครที่ไม่มีในเรื่องของการเงินทำบุญนะคะ หมอฟ้าแนะนำว่าให้นั่งสวดมนต์นะคะนะ สวดมนต์นั่งสมาธินะคะ เป็นสิ่งที่เราทำได้โดยที่แบบไม่ต้องลงทุนอะไรนะคะ แค่ยอมเสียเวลาสัก สิบนาที สิบห้านาทีเท่านั้นเองนะคะ รวมถึงเด็กถือถ้วยเนี่ยตกตำแหน่งคู่ครองคนรักด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าได้คู่ครองคนรักที่ดีนะคะ เกื้อหนุนกันคอยช่วยเหลือกันเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กันและกันนะคะ ไพ่ใบไพ่ใบต่อไปนะคะ The World นะคะ The World นะคะ ก็เรียกว่ามีดวงของการเดินทางชีพจรลงเท้าเหมือนกันนะคะนะ เดินทางขึ้นเหนือลงใต้นะคะนะ บางคนทำงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องของเอกสารวีซ่าหนังสือเดินทางนะคะ หรือใครบางคนอาจจะทำงานเกี่ยวข้องในเรื่องของออนไลน์สื่อโซเชียลนะคะ การโฆษณาการประชาสัมพันธ์ Facebook นั่นเองนะคะ The World ตกตำแหน่งบุตรบริวารนะคะ ก็เรียกว่าบุตรนะคะนะบุตรบริวารนะคะ จะนำพาข่าวดีมาให้นะคะ รวมถึงจะได้การสนับสนุนนะคะ การช่วยเหลือนะคะ จากบริวารนะคะ เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ ราชินีเหรียญนะคะนะมีดวงของการได้รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ หรือใครบางคนอาจจะกำลังมองในเรื่องของการหารายได้เสริมนะคะ การต่อเติมธุรกิจการขยับขยายสิ่งต่างๆ ในช่วงนี้นะคะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการปลูกการปลูกพืชปลูกผักนะคะทำไร่ทำสวนก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ตำแหน่งที่ทำงานนะคะ กับที่อยู่ที่อาศัยเรียกว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ ได้ไพ่หกไม้เท้ากับราชินีเหรียญนะคะ เพราะฉะนั้นหน้าที่การงานโดยภาพรวมยังมีความมั่นคงดีนะคะ การค้าการขายนะคะ ก็ยังมีลูกค้าเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ เพียงแต่ว่าตัวเราบางครั้งต้องต้องมีในเรื่องของการโฆษณาการประชาสัมพันธ์นะคะนะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ อะไรอะไรก็จะเกี่ยวข้องกับโลกออนไลน์เสียนะคะนะ โดยส่วนใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นคนวันอังคารนะคะ ควรจะมีในเรื่องของการที่เรียนรู้เพิ่มขึ้นมากขึ้นนะคะนะ เพราะว่าเด็กถือถ้วยขึ้นมาก็บ่งบอกอยู่แล้วนะ ว่าตัวเราต้องพร้อมที่จะพัฒนานะคะ ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ให้ให้ทันกับสถานการณ์ให้ทันกับสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ หรือใครที่มีในเรื่องของการที่แบบเตรียมตัวสอบเนาะรอการแข่งขันนะคะนะ ก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะสอบผ่าน มีโอกาสที่จะ สอบได้นะคะ มีดวงของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ แต่ก็ขอให้มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจนะคะ คนวันอังคารนะ ไพ่ใบต่อไปนะคะคิงถ้วยคิงถ้วยตกตำแหน่งสิ่งแก้ไขนะคะก็เรียกว่าคนวันอังคารดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์นะคะมีคนเข้ามาช่วยเหลือมีคนคอย support นะคะเพราะฉะนั้นหน้าที่การงานถ้ามีปัญหามีอุปสรรคอะไรเข้ามานะคะมองดูนะคะนะยังมีคนที่เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือเรานะคะลองมองหาที่ปรึกษามองหาคนแนะนำนะคะนะคนที่เขาพร้อมที่จะให้การช่วยเหลือนะคะในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรามีปัญหามีอุปสรรคเข้ามานั่นเองนะคะไพ่ใบต่อไปนะคะ สิ่งที่จะเข้ามาช่วยเหลือเรานะคะนะเจ็ดเหรียญเจ็ดเหรียญบ่งบอกในเรื่องของการเงินนะช่วงนี้คนวันอังคารนะคะนะอาจจะต้องนำเงินเก็บเงินเก่าออกมาจับจ่ายใช้สอยก่อนนะคะหรือใครที่กำลังมองในเรื่องของการลงทุนก็ต้องศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดีนะคะเรียกว่าต้องมีความรอบคอบมากขึ้นนะกับสถานการณ์กับเศรษฐกิจในช่วงนี้นะคะรวมถึงเจ็ดเหรียญนะคะดูเหมือนบางคนใครบางคนนะอาจจะกำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตของตัวเองในช่วงนี้ด้วยนะคะนะ ไพ่ใบต่อไปนะคะ Wheel of Fortune นะคะ Wheel of Fortune ก็บ่งบอกในเรื่องของการเรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆเพิ่มเติมให้กับตนเองนะคะ Wheel of Fortune จะเกี่ยวข้องในเรื่องของอสังหาบ้านที่ดินที่อยู่ที่อาศัยการซื้อขายเกิดขึ้นนะคะบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเป็นนายหน้าการเป็นตัวแทนนั่นเองนะคะหรือใครบางคนเนาะก็เรียกว่า Wheel of Fortune เข้ามานะคะอาจจะมีในเรื่องของการปลูกการสร้างนะคะมีดวงของการได้รับงานโครงการใหญ่ๆได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะการงานโดยภาพรวมยังมีความมั่นคงดีนะคะ The Star มาแล้วนะ The Star บ่งบอกในเรื่องของงานงานตกแต่งภายในงานเฟอร์นิเจอร์นะคะนะงาน built-in นะคะนะงานรับเหมาสิ่งต่างๆในช่วงนี้คนวันอังคารเนาะถ้าใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับที่หมอฟ้าบอกมานะคะก็เรียกว่าภายในเดือนนี้นะคะนะเรียกว่าหน้าที่การงานนะคะยังมั่นคงดีอยู่นะคะ ส่วนใครที่กำลังมองในเรื่องของการงานตกงานว่างงานก็เรียกว่าจะมีงานเข้ามานะคะ The Star นะคะคนวันอังคารบางครั้งเป็นคนที่ค่อนข้างจะสองอารมณ์เนาะบางอารมณ์ก็รักสันโดษชอบอยู่คนเดียวนะคะไม่ชอบความวุ่นวายชอบเก็บตัวเงียบนะคะนะ The Star โลกส่วนตัวสูงนะคะนะเพราะฉะนั้นนะคะบางครั้งนะคะคนวันอังคารเนาะก็ต้องแบบก็ต้องมองหาเพื่อนนะคะนะมองหาที่ปรึกษามองหาคนพูดคนคุยเอาไว้บ้างนะคะนะเรียกว่าคนที่เขาพอจะช่วยเหลือ support เราได้นะคะการเงินคนวันอังคารภายในเดือนกันยายนนี้นะคะเรียกว่าไม่ติดขัดนะคะจะมีรายได้ที่ดีมีการเงินที่ดีเข้ามานะคะมีโชคลาภลอยแบบฟลุกๆเข้ามานะคะมีโชคจากบ้านเลขที่มีโชคจากเด็กมีโชคจากกุมารนะคะบางคนเรียกว่ารายได้นี่มาจากหลากหลายช่องทางนะคะเพราะว่าบางคนทำงานหลายอย่างนะคะในในเดือนนี้อาจจะกำลังมองในเรื่องของงานรับจ็อบงานหารายได้เสริมอยู่หรือเปล่านะคะรวมถึงคนวันอังคารมีดวงของการได้เดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่เดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการด้วยนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะนะโดยภาพรวมแล้วคนวันอังคารสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวนะคะมีดวงของการตั้งครรภ์การให้กำเนิดนะคะนะมีสมาชิกใหม่เพิ่มนะคะมีบ้างนะคะงอนกันไม่เข้าใจกันนะคะนะแต่โดยภาพรวมแล้วเป็นความรักที่ดีนะคะใครที่มีปัญหากันทะเลาะกันมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันนะคะส่วนคนโสดนะคะคนโสดนะมีทั้งราชินีดาบทั้งเดอะสตาร์เลยนะคะโสดนานแต่งงานช้านะคะนะแต่ถามว่ามีโอกาสที่จะพบรักไหมมีโอกาสที่จะพบรักในโลกออนไลน์นะคะนะบางคนได้คู่ต่างถิ่นต่างแดนบางคนมีดวงของการได้คู่ต่างชาติต่างประเทศนะคะนะก็เรียกว่าคนโสดนะแต่ถ้าโสดสนิทจริงๆนะคะหมอฟ้ามองว่าโสดสวยรวยมีตังค์นะในเดือนนี้นะคะนะเรียกว่าบางครั้งนะคะคนวันอังคารโสดนะคะดีกว่ามีคู่ด้วยซ้ำนะเออ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนวันอังคารนะคะจะเกี่ยวข้องกับน่องหน้าแข้งกล้ามเนื้ออักเสบนะคะนะรวมถึงศีรษะด้วยนะคะยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะส่วนใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะส่วนใครที่กำลังมองในเรื่องของโชคลาภนะคะหมอฟ้าบอกไปแล้วเนาะมาดูตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีกันบ้างนะคะว่าจะมีเลขอะไรนะคะ มีเลขสองมีเลขหนึ่ง มีเลขแปด แล้วก็มีเลขเจ็ด มีเลขศูนย์นะคะสำหรับคนวันอังคารนะคะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนวันอังคารนะคะประจำเดือนกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะคะฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ